เดี๋ไว้แต่งตัวก่อนไม่มีเสื้อผ้าเลยจริงเหรอมีแต่สกีนอะอ่านั่นแหละสกีนสกีนอะนิ่งอะนิ่ไม่เหมาะตรงไหนฮะไม่ทุกคนเป็นคนจีน่ะแล้วเฮ้ยต้องมีทีมดิเฮ้ยทำไมทำแบบนี้อ้าวไอ้หนี้หายไปไหนแล้วอะอ๋อมันมันไม่เข้ามันไม่เข้าแก๊ปไงกด F5 มันก็สวยดี เออวิ่งแง่ไงวุ่นวายกันจริงๆเลยเราเนี่ยคนโั่เลยมาโอเค,อเครอดไหมเนะี่ยตรงไหนอ่ะตรงนี้นะขึ้นเลย หนึ 1> <2> 1, 2, <3. S 2> ่งสองสามด้วยว่ามันหมุนติ้วขนาดนั้นนะไม่พอใจตีคนละโป้งคนละ,ะแปง้ง โอเคสามสองหนึ่งแอคชั่นกระจายกระจายไป กำลังดูพระอาทิตย์ขึ้นวางเลยซ้ายขวาแล้วก็รีบนั่งเลยโอ้ยมันตกหมดมันวางไม่ได้วางให้ผมเลยวางให้ผมเลยคนตกแล้วคนตกแล้วพระอาทิตย์ไปแล้วไปแล้วหายไปแล้วพังจบโอเยเฮ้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 ยพระอาทิตย์ยังอยู่พระอาทิตย์ยังอยู่ขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะไปแล้วฝนมันตกไง